เมื่อช่วงที่แล้วคัพเค้กของน้องกายออกมาไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะ มาดูกันต่อว่าน้องนัชชาจะมาทำโมเดลลูกชิ้นได้หรือไม่ ติดตามกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆ
โห ทำไมมันเหนียวแล้วก็นวดยากจริงๆเลย
อีกนิดนึงค่ะสู้ๆ
อึ๊บอีกนิดนึงชึบ
อีกนิดนึง นั่นแหละจะเข้าแล้วอีกนิดนึง
งับไม
นี่แหละ
่
โอเคพี่อูคิดว่าน่าจะได้แล้ว
โอ้ ก็จะได้แล้วแหละแล้วก็เช็ดเหมือนเดิม
เดี๋ยวพี่อูจะใช้วัสลีนทามือนิดนึงเป็นตัววัสลีนกันดินติดมือเรา
กันเหนียว
การทำโมเดลลูกชิ้นไม่ยากอย่างที่คิด แค่ใช้โฟมกลมๆเล็กๆเองค่ะเพื่อนๆ จากนั้นมานวดดินน้ำมันที่ใช้สำหรับการทำโมเดล แล้วทำการผสมสีและนวดให้เข้ากัน แบ่งดินออกมาสักเล็กน้อย เอามือบีบดินให้แบนๆเป็นวงกลม แล้วเอาดินประกบข้อโฟมให้หมด จากนั้นเอามือคลึงออกมาจนเป็นทรงลูกชิ้น สังเกตให้ดีๆนะคะ ลูกชิ้นนั้นจะไม่กลมมากแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ได้โมเดลลูกชิ้นแล้วไม่ยากเลย
นี่
อึ๊บ
นี่ ได้แล้วค่ะขอนิดนึงนะ
โอเค ก็ใส่โฟม
แล้วเสร็จแล้วก็ เอาเป็นแบบนี้
โอเค
นะ น
นี่ใช่แล้วแบบนี้ใส่โฟมค่ะ
ี่ โฟมจิ๋ว
นั่นแหละแล้วก็ปิดซะ
ปิดให้สนิทเลย
ใช่
ห้ามให้เห็นโฟมไม่งั้น
ห้ามเลย
ชึบชึบ
นั่นแหละกำนิดนึง
แล้ว
หมุนหมุนหมุนหน่อยนั่นแหละ
ก็กำกำกำ
กำ
กำกำเสร็จแล้วค่ะ สวยกว่าพี่กายเยอะเลยสวยไหมคะ
นี่ ชาเลยค่ะ น่ากินมากเลยลูกเบอเริ่มเลย
อ่ำ
แต่พี่อูต้องมาซื้อเจ้านี้ละใหญ่ดี
เห็นไหม
เนาะได้เยอะด้วย
ชิ้นเผือก โอ้โหน่ากลัวจังเลย
โอเค
แล้วดินพวกนี้ค่ะ มันทรงตัวนานไหมอ่ะ
อันนี้นะคะอยู่ประมาณสัก1คืนละกันต้องรอให้ประมาณสัก1คืน1วันอย่างเงี้ยแห้งดีๆแล้วก็สีเขาก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง
แล้วหาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ว่าที่นี่พี่อูจำหน่ายเองนะคะก็คือว่าทำสีเองด้วยถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจก็ลองมาติดต่อที่นี่ก็ได้ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาลองทำโมเดลอาหารที่ร้าน Mike FoodModel ถ้าเดินทางมาทางรถก็เข้าซอยตากสิน 22 ประมาณ 200-300 เมตร ก็จะเห็นตึกโมเดลอาหารอยู่ตรงโค้งหักศอกแรกนั่นเองค่ะ หรือโทร 02-477-1425 แค่นี้เพื่อนๆก็จะเป็นนักปั้นโมเดลออกแบบตามจินตนาการตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆ
ก็จะมีพี่ๆเขาช่วยแนะนำด้วย อ้าวน้องๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวพี่อุ๊ดจะพาเดินชมดูโชว์รูมว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
พร้อมยังไปกันเลย อันนี้ จะบอกนะคะก็คือนี่สิ่งที่พวกพี่อุ๊ได้ทำนะคะนี่คืออันนี้อะไร
อันนี้
ข้าวอะไรคะ
ข้าว
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
สงสัยไหมว่าทำไมไอ้ข้าวมันเหมือนจริงจังเลย
นั่นสิแล้วยากไหมคะ
ยากไหมเหรอคะยากค่ะกว่าจะทำมาได้แต่ละเม็ดนี่ต้องใช้เวลานาน
และทำหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ข้างในก็
ข้างในก็เป็นข้าว ข้าวเหมือนกัน เพียงแค่ว่ามันเป็นตัวโมเขาอยู่ข้างในแล้วก็ใช้เม็ดข้าวมานั่งแปะแปะแปะทีละเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่อนข้างที่จะเสียเวลาเนาะ
แล้วอันนี้ทำนานมากไหมคะ
อ๋ออันนี้เหรอคะอันนี้ไม่นานมากหยิบหยิบหยิบใส่แล้วก็ราดน้ำได้เลยทานได้
งั้นหยิบเลย
เห็นแล้วก็หยิบหยิบหยิบเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยมีดอกไม้ด้วย นี่ก็ทำดอกไม้เป็นดอกกล้วยไม้ใช่อันนี้ใช้ดินญี่ปุ่นนี่ ที่น้องถามพี่ว่าเอ๊ะดินญี่ปุ่นคืออะไรนี่แหละค่ะ ใช้ดินญี่ปุ่นทำดอกไม้นี่ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นดอกไม้
ใช่ใช่เลย แล้วก็จะมีพวกข้าวพวกข้าวผัดกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ต้มยำกุ้ง
ใช่แล้วแต่ที่หลักๆเนี่ยที่พี่อูจะขายดีที่สุดก็คือจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากก็อันนี้น้องๆทานเผ็ดไหมเอ่ย
ทานได้ครับ
นี่ลาบหมูแบบว่า จะแตกต่างกันเลยระหว่างเผ็ดกับไม่เผ็ดคือจะดูที่ตรงนี้แหละบางทีลูกค้าแบบบอกว่าไม่ต้องเอาเผ็ดมาก พี่ก็ทำให้ได้ไม่ต้องใส่พริกเยอะ ลูกค้าบางท่านบอกเอาแบบเผ็ดๆไปเลย
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็จะมีผัดไทยกุ้งสดค่ะแล้วก็จะมีนี่ที่เราทำกัน
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น นี่ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้
ใช่
ร้านน้ำจิ้มเผ็ดๆ
น้ำจิ้มนี่ทำยากไหม
น้ำจิ้มทำยากไหมหรอคะน้ำจิ้มก็ทำยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าต้องใช้สีเยอะแล้วก็
นานเหมือนกัน
ใช่
แล้วเพื่อนๆที่อยากจะมาเป็นนักโมเดลอาหารต้องทำยังไงบ้างครับ
ต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ ขั้นตอนแรกเนาะเดี๋ยวลองเอาดินไปลองปั้นกันดูก่อนดีกว่าเนาะลองปั้นว่าปั้นอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองหัดดูก่อนเนาะถ้าเกิดว่าถ้าเก่งแล้วเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
และอยากให้พี่ฝากถึงอะไรถึงเพื่อนที่อยากเป็นนักโมเดลหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยาก ทำแบบอย่างที่พี่อูทำอย่างนี้นะคะ อย่างเป็นพวกลูกชิ้นเอา basic ง่ายๆก่อน หรือเข้าไปดูที่สวนก็ได้ค่ะสวนจตุจักรค่ะจะมีหน้าร้านอยู่ที่นั่นนะ น้องๆลองไปขอซื้อดินดูก่อนก็ได้ค่ะ ลองปั้นดูปั้นตุ๊กตาปั้นช้างปั้นอะไรก็แล้วแต่ลองดูก่อนว่าตัวเองทำได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยากทำนะ ส่วนมากถ้าน้องๆทุกคนพี่อูเชื่อค่ะว่ามีความคิดสร้างสรรค์ต้องคิดได้อยู่แล้วว่าเราอยากจะปั้นอะไรลองดูค่ะ ลองดู เพราะว่าทำได้หมดทุกคนอยู่แล้วเด็กๆ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เก่งมาก
แล้ววันนี้นะครับกายก็ต้องขอขอบคุณพี่อุมากเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้กายและนัชชาในวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Mike FoodModel ที่ทำให้นัชชามาได้มาปั้นลูกชิ้นในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
วันนี้นัชชาสนุกมาก ๆ เลยค่ะ ได้มาทำลูกชิ้น แล้วก็คัพเค้กที่ไม้โมเดล ตอนแรกนะคะที่นัชชาเข้าร้านมานัชชา ก็เห็นจานที่เขาวางเรียงค่ะ ก็นึกว่าเป็นอาหารจริงกับข้าวจริงหมดทุกอย่างเลย แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นอาหารปลอม <sighs> อดกินเลย โห แต่นัชชาก็ยังได้ทำลูกชิ้นแล้วก็คัพเค้กสนุกมาก ๆ เลยค่ะ
วันนี้น้องกายรู้สึกประทับใจในการมา Mike FoodModel เป็นการเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ น้องกายไม่เคยรู้มาก่อนว่าอาหารจริงๆแล้วสามารถมาทำเป็นโมเดลได้ แต่น้องกายก็ได้รู้ว่าการสร้างสรรค์เป็นสิ่งสำคัญในการทำโมเดลอาหาร เพราะต้องช่างสังเกตและทดลองทำให้เหมือนกับอาหารจริงๆครับ
สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่อยากจะทำ โมเดลอาหารนะคะ พี่อูก็มีแง่คิดดีๆ ให้นะคะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยลองซื้อดินมาดูก่อนนะคะ ว่าตัวเองชอบในแบบไหน หรืออยากจะทำเป็นดอกไม้หรืออาหารนะคะ ปั้นตุ๊กตาอะไรก็ได้ค่ะ ลองดูนะคะ เพราะว่าเชื่อค่ะว่าเด็กทุกคนทำได้อยู่แล้ว มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ
โหนัชชาวันนี้เสียดายอ่ะ หมดเวลาซะแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ คราวหน้าพบกับรายการ KIDS DIARY สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ที่จะพาเพื่อนๆไปเปิดโลกการเรียนรู้ต่างๆ ที่น่าประทับใจ ติดตามพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์ 8 โมงเช้าทางช่อง NOW 26 นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เย้